How will we ever see if we are meant to be? It's terrifying, it's terrifying.
โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ยบผม จี ที เอ ซาตานะครับผมกับเซิร์ฟอารินด้านะครับผมอ้าวก็เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับผมที่ระบบโคตรจะดีเออตอนนี้ก็มีผู้เล่น สิบ คนนะครับผมตำรวจห้าหมอสองนะครับผมอ่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ เข้ามาใหม่นะครับ ก็ทับเช็คชื่อไปเลยนะครับ แป๊บนะครับ โอเคมาเลยนะครับ ก็ทับเช็คชื่อไปเลยนะครับผมสำหรับคนเข้ามา เช็คชื่อ นี่ครับก็กด ตกลงเช็คชื่อไปเลยนะครับผมอ่าเราจะได้ของนะครับผมอ่า นี่จะเป็นเอ็นรับของเด็กใหม่นะครับก็กด เอ็นรับไปเลย ปั๊บปั๊บปั๊บคุณได้รับของเด็กใหม่แล้วนะครับผมก็รับไปแล้วนะครับผมอ่า นี่เป็นคำแนะนำนะครับก็กด N ไปเลยนะครับผมอ่า นี่ครับ อ่านเลยนะครับวิธีการเล่นวิธีการหาเงินที่รวดเร็ว เนี่ยครับหาเลยฉันจะหาตำแหน่งของงานยังไงนะครับผมอ่านี่ครับประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเพศนะครับผมจะทับไปดูละกัน A T C S นี่ครับ ระบบปลดธนาคาร เอาสภาพอากาศเปลี่ยนทุกชั่วโมงแก้ตัวหนังสือ อ๋อรายละเอียดเพจ ระบบแต่งรถ แก้ระบบล็อกรถ เพิ่มระบบตอบคำถามการโปร โอเคประมาณนี้เลยเนี่ยตู้ เอ ที เอ็ม นะ หายไปไหนวะอ๋อเนี่ยครับเพื่อนนี่ครับโอ้ผมโคตรรวยอ่ะดูเอาดูเอาละกันสำหรับผู้เล่นใหม่ก็จะแจกของนะครับผมเออ ส่วนนี้ก็จะเป็นปั๊มนะครับผมปั๊มน้ำมัน ส่วนตรงนี้ก็เป็น จัดอันดับผู้เล่นนะครับผมกด N ดูดิ ปั๊บอันดับเงินเขียว อันดับเงินเขียวเฮ้ยมีแต่คนรวยๆ แล้วก็อันดับเงินในธนาคารโอ้รวยเกิน แม่งร้อยล้านอ่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นรถเช่า กด N คุณต้องเรียกแท็กซี่หรือไม่ นี่ครับเรียกแท็กซี่ตรงนี้นะครับผมอ่า ก็จะเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ครับผม เดี๋ยวก็จะมีรถฟรีนะครับให้ตรงนี้เลยนะครับผมอ่า เมากันได้เมากันได้ผมก็จะพาไปดูฮานนะครับผม กับ จี พี เอส เลยนะครับสถานที่ต่อไปครับก็ยังอู่ซ่อมรถร้านอาหารโรงพยาบาลตลาดจุด ทำใบขับขี่ถือว่าโคตรจะเยอะเลยนะครับผมอ่ามาดูกันได้นะครับผมอ่า ต่อไปครับฮานครับฮานถูกกฎหมายนะครับ ฮานเก็บหอยฮานเก็บซ่อมฮานข้าวหัวโอ้เยอะจัด โคตรเยอะโคตรเยอะดูเอาครับดูเอาดูเอาไม่เยอะเกินบางทีอะ ทำมาละโคตรเยอะไม่เพื่อ ทำชีวิตต่อไปครับอาผิดกฎหมายแล้วครับ จุดขนกัญชาอาชีพ ลักลอบขายรถพ่อค้ารับซื้อกัญชาอาชีพลักลอบปลูกกัญชาลักลอบนำเข้า จุดขายโคเคนจุดขายปูนมีจกปูนมีจุดฟอกเงินแดงอะไรพวกนี้เลยนะครับผมอ่าสำหรับใครที่จะเล่นเซิร์ฟนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ เซิร์ฟไว้ให้นะครับกับลิ้งโหลดนะครับอ่าลิงก์กลุ่มอะครับเออโอเคครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับไปละจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายกุ๊ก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 กิ๊ก